ความรักอยู่สูง ความรักอยู่ต่ำ ความรักอยู่รอบรอบนับตัง ความรักอยู่ข้างใน สวัสดีฉันรักเธอ สวัสดีฉันรักเธอ อ่ะต่อไปจะเป็นกิจกรรมอุ่นไอรักยามเช้า พี่เพิร์ดคนแรกไหม มาไหม
นับตังค์แหละ
No เอาแอนฟิลมาค่ะ สวัสดีค่ะ เออสวัสดียามเช้า
มึงไปก่อนเลยก่อนกู
น้องไอจีค่ะ
ไปแบ่ง มึงไปก่อนเลย
สวัสดีค่ะ ใครคุยกันนะ ใครคุยกันนะ น้องกระต่ายค่ะ สวัสดีค่ะ น้องการ์ตูนครับ สวัสดีครับ
ไม่ยอดด้วย ใคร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 
น้องอาลีค่ะ
ไม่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 เมื่อคืนนี้นะตังโทรศัพท์พ่อโทรศัพท์พ่อมันไอ้ที่ปิ้งรองเท้า
สวัสดีค่ะ น้องเอวาค่ะ
ปิ้งรองเท้า
มาเร็วสวัสดีค่ะ no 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 อ่ะนั่ง
น้ำมันน้ำมันเมื่อเช้าเนี่ยน้ำมันเจอน้ำมันเจอ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้นะ
นิวเยีย
ปิ้งรองเท้า
เอานั่งตรงนี้
ปิ้งรองเท้า
เอานิวเยียสวัสดีค่ะ
เมื่อคืนนี้
มาเลยค่ะ
ปิ้งรองเท้า
เอาเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวอมนิ้วละ
มาแล้ว
ใครคุยกัน
เดี๋ยวก่อน
โอมาแล้วโอมาแล้วโอมาแล้ว
ใครคุยกัน อ่าไดมอนด์ครับไดมอนด์มา
มาเร็ว
เยอะสองคน
สวัสดีครับ มา
ตอน
เออ ไปนั่ง
ไปต่อตรงคืน
พี่โอมานั่งข้างพี่เพิร์ดเอาการ์ตูนนั่งข้างล่างการ์ตูนนั่งข้างล่างไหนนั่งลงตรงนี้นั่งลงตรงนี้อุ้ยเก่งมากเลย
ไป ไปก่อน
น้องวายุครับ
มาฟัง
สวัสดีครับ เออ เก่งจังเลยน้องนับตังครับ
ว้าวว้าว เรามาตั้งมือนุฟังนุฟัง
เร็ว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 สวัส
ดีดีครับ
ดีครับ มาอืมต่อไปพี่เพิร์ดครับ เอาสวัสดีครับคุณครูดาก่อน สวัสดีครับเฉยๆเลยสวัสดีครับอุ้ยทำไมไม่มาหาคุณครูอ่ะพี่โอมา
จากต้นปะ
สวัสดีครับ อ่าปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ใครไม่เก็บเท้าคะใครไม่เก็บเท้าคะ
นับตัง
นับตังไม่เก็บเท้า นั่งตัวตรง มือวางลงประสานไว้ที่ตัก
รักษา
ใครมีเสียง
เอมอน
ไหนดูสิไหนดูสิ มันมีเสียง ดูสิเราเราตั้งใจฟังเราจะได้ยินเสียงอะไรบ้างลองหลับตา